ครับตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะฮะ แล้วก็จาก ข้อมูลที่หาก่อนที่จะมา พักอยู่ริมน้ำเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่ามันจะร้อนอบอ้าวมากๆนะครับช่วง ก่อนที่จะช่วงดึกนะครับช่วงหัวค่ำนี่จะร้อนแล้วก็แมงเยอะนะครับผม อยู่ที่นี่ก็เป็นจริงอย่างที่ว่านะครับที่คลองวังเจ้านะครับ <coughs> ติดน้ำนะครับ ก็คือตอนช่วง หัวค่ำเนี่ย แมงเยอะ แล้วก็ร้อนอ้าวมากเลยครับผมแต่ประมาณช่วงดึกๆไปแล้วอ่ะเย็นมีลมพัด นะครับอย่างที่เขาว่า โอเคเลยครับผมนอนหลับสบายฮะเมื่อคืนนี้ เทียบกันละ3ที่ก็ ถือว่า นอนได้นะ ถึงจะเป็นฤดูร้อนนะครับ แต่ว่ามันติดอย่างเดียวที่ของผมเนี่ยเป็นเรื่องของที่นอน ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ผมลองทดสอบ ที่ตอนแรกผมใช้ตัวที่เป็นที่นอนเป่าลมไว้ข้างบนแล้วก็เอาตัวเสื่อที่เป็นนวมเนี่ยเอาไว้ชั้นล่างใช่ไหมครับพอตอนดึกอ่ะผมเปลี่ยนใหม่ ผมเอาตัวที่เป็นเสื่อนวมอ่ะมาไว้ข้างบนแล้วก็เอาตัวที่เป็นนวมสูบลมอ่ะเอาไปไว้ข้างล่างแทนโอ้โหทีนี้ ได้เลย นอนสบายเลยครับผม อย่างเงี้ยคือลองไปลองมาก่อนถึงจะได้วิธีที่เหมาะกับตัวเอง ซึ่งไม่อาจใช่ข้อสรุปนะครับว่ามันดีสำหรับทุกคนนะแต่ว่าสำหรับตัวผมนะโอเค อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับที่คลองวังเจ้านะครับตอนช่วงประมาณ6 โมงเช้านะครับ ก็จะเหลือเฉพาะคนที่มากางเต็นท์ด้วยกันนะครับส่วนคนที่เข้ามาเล่นน้ำเขาก็จะมากันช่วงสายๆไปจนถึงช่วงเย็นๆนะฮะ ตอนนี้น้ำใสอยู่ ก็เดี๋ยวจะเตรียมเก็บของเดินทางออกจากอุทยานคลองวังเจ้าแล้วนะครับ น่าจะไปกินด้านนอกอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอยู่นี่เพราะว่าช่วงสายๆหน้าคนที่เขามาเล่นน้ำอ่ะ ก็จะเริ่มมากันนะครับ แต่อาจจะลดลงแล้วล่ะเพราะมันเลยช่วงเทศกาลหยุดยาวแล้วนะครับผมเจ้าถิ่น เดินไปไหนเดินตามตลอดแล้วผม อันนี้มานั่งเฝ้า เดี๋ยวลองดูสิ ขอลองเรือแคนูหน่อยสิ เขาล็อกไว้หรือเปล่า เขาทำไงไว้อะ ลองดูครับผม พายได้ก็ไปได้ถ้าพายไม่ได้มันก็จะหมุนอยู่แถวนี้ฮะ ลองดู ตอนเช้านี้ไม่มีคนยังพายเล่นกันได้อยู่ สักหน่อยก่อนกลับ <laughs> และแล้วก็เดินทางออกจากอุทยานคลองวังเจ้าแล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไปอาจจะต้องผ่านเข้าพิษณุโลกก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อไปทางเพชรบูรณ์ แล้วก็ต้องผ่านน้ำหนาวแล้วค่อยกลับไปที่ขอนแก่นนะครับ บรรยากาศตอนฤดูนี้มันก็ยังมีฝุ่นนะฮะ บรรยากาศตอนนี้มันก็ยังเป็นฝุ่นๆอยู่นะมันก็ไม่เชิงหมอกนะผมว่านะใช่ไหมฝุ่นเนาะฝุ่นกับหมอกผสมกัน โอเคครับเดินทางกันต่อครับ นี่ครับตรงอันนี้ด้านนอกนะครับอยู่ติดกับริมถนนเลยนะฮะ จะเป็นชื่อว่าป้อมประตูบ้านโนนนะฮะนี่ฮะ มีช่องทางเข้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผ่านเข้ามาในจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับแล้วก็พอดีผ่านมาเห็นเหมือนกับเป็นแนว กำแพง สมัยโบราณนะครับผม นี่ครับผม จริงๆกำแพงนี้อยู่ขนานกับแนวของถนนเลยนะครับนี่ครับผม ซึ่งตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ก็เลยแวะจอดลงมาเดินดูนะครับผม ร่มรื่นดีครับ อุทยานประวัติศาสตร์ กำแพงเพชรแล้วนะครับนี่ครับผม ในตรงบริเวณเขามีลิเกด้วยนะครับ โทษครับพี่อันนี้เป็นลำแก้บนหรือว่าลำแสดงปกติครับ
ก็แสดงด้วยรำด้วยไปรำมาแล้วครับ ไปรำให้เจ้าภาพแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะแสดง
อ๋อ อ๋อครับผมครับขอบคุณครับผมครับครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
อ๋อเป็นคณะ
อะไรก็ได้
ฮะ อ๋อน้องเขาแต่งตัวอยู่ไม่เป็นไรครับ <laughs> ครับ
อะไรก็ได้ไม่เป็นไรครับ
ครับเดี๋ยวทำตรงนี้ ครับผม อ๋อ นี่ครับเพื่อการสนับสนุนนะครับลิเกดังเมืองกล้วยไข่นะครับ วินัยเดิมพันนะครับ มีเบอร์ติดต่อนะครับ 0868660167 <laughs> ครับผม เรียก โทรติดต่อพี่เข้าไป รำแก้บนหรือว่าแสดงได้นะครับผม อันนี้เป็นโอ้ยศาลหลักเมืองเหรอ โอ้ยโชคดีพอดีเลย ครับ ครับก็ได้มา นมัสการศาลหลักเมือง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสรงน้ำพระด้วย มีสรงน้ำพระตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้พระหลักเมืองกำแพงเพชรนะครับผม โอ้ โอ้นี่ไงนะครับ อ๋อมีจุดจำหน่ายจะอยู่ด้านหลังของ พระหลักเมืองนะครับ
ค่อยๆนะเดี๋ยว
<laughs> ครับ <laughs> ครับผม ในตัวอุทยานนะครับจะมี2ส่วนนะฮะที่เจ้าหน้าที่บอกจะมีด้าน เหนือขึ้นไปทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับผม นี่ครับผมถ้าเฉพาะดูเฉพาะตรงส่วนนี้ก็จะอยู่ที่20 บาทนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ กว้างอยู่นะ มีบริเวณค่อนข้างกว้างมากพอสมควรเลยนะครับ ผมว่าพอๆอาจจะย่อมกว่าอุทยานประวัติศาสตร์ของสุโขทัยหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับ ผมว่ายังคงมีลักษณะของตัวกำแพงตัวฐานตัวอะไรเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวจะไปทางนู้นกันต่อนะครับ มีพระพุทธรูปแล้วก็เจดีย์ใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับ ลองตั้งข้อสังเกตดูนะครับ ว่าสมัยก่อนที่ยังไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับ แต่สามารถแกะสลักหินนะครับ เป็นก้อนลูกบาศก์นะฮะ เนี่ยจำนวนเยอะขนาดนี้เนี่ย ช่างมีความชำนาญแล้วก็มีศิลปะฝีมือใน การแกะสลักหินเนี่ย สูงเลยนะครับ ดูสิครับถ้าลองดูไปในรายละเอียดจริงๆเนี่ยแต่ละก้อนเนี่ย แกะออกมาให้มันเป็น สี่เหลี่ยมลูกบาศก์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ง่ายเลยนะสำหรับหินที่มัน เป็นก้อนที่แบบไม่มีรูปร่างชัดเจนนะครับ หรือกระทั่งการนี่ฮะ สังเกตจากฐานเจดีย์นี่ฮะ การแกะสลักหินนะฮะแต่ละก้อนนะครับ ให้เข้ามาประกอบกันให้เป็นรูปทรงนะฮะ ดูยังเป็นก้อนๆยังไม่เท่าไหร่นะฮะเนี่ยแต่พอเอาแต่ละก้อนมารวมกันแล้วมีการเล่นหยักเล่นเชิงเห็นไหมฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสุดยอดฮะ ฝีมือมากๆนะครับ ต้อง ขอเคารพในฝีมือของช่างรุ่น สมัยก่อนเลยนะครับ ว่าเก่งมากๆครับ ซึ่งก็จะต่อยอดมาให้กับ คนไทยในยุคปัจจุบันนะครับ เชิงช่างไม่น้อยหน้าใครครับสำหรับประเทศไทย การจัดวางตำแหน่งนะครับ องค์พระพุทธรูปจะหันไปทางด้านหน้านู้นหมดเลยนะครับ เนี่ยครับสังเกตดูนะครับแสดงว่าด้านนู้นเป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็เรียงมาเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะเคยเป็นเจดีย์ใหญ่นะครับ ก่อนที่จะทรุดโทรมร่วงลงนะครับ นี่ครับผมแล้วก็ไล่เป็นชั้นไปเลยนะฮะ เนี่ยทางนู้นก็มีพระเจดีย์ถัดด้านหลังก็ไปเป็นองค์พระพุทธรูปมีทั้ง ปางขัดสมาธิปางสายญาตินะครับผม ยาวไปนู่นเลยนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่นะครับผมเห็นเขาว่าเป็นแชมป์ปี65ด้วยงั้น อู้ตาย นี่ครับผมร้าน ก็เดี๋ยว ลองเข้าไปดูเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือบอกต่อขนมจีนหมูสะเต๊ะ ลองดูนะครับ จืดมาแล้วครับเกาเหลา กินมาแล้วกะเพรา แต่เราจะกินหมดไหมเนี่ย ไหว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  โอ้
ของพี่ทอน390ค่ะ
อ๋อ <laughs> กำลังเย็น
ขอบคุณมากค่ะพี่โอกาสหน้าผ่านมาเชิญอีกค่ะ
<laughs> ครับคุณครับ โอ้โหเย็นเย็นเย็น อ๋อมีรถแต่งด้วยครับผมเนี่ย อ๋อสตรีท จุ๊บ รีบขึ้นรถก่อน โอ้ยเดี๋ยวไอติมละลาย ขึ้นรถมาจะละลาย ตามอากาศให้ได้ ต้องเจอไอติมถั่วดำ โบราณ โอ้อากาศอย่างนี้ฟินครับผม เราจะกำลังไปไหน ออกนอกเส้นทางอีกแล้ว เพราะว่ามี จุดที่น่าสนใจเราก็จะบุกไป มีเนินดักด้วยครับขับผ่านโอ้โหกระแทกท้องรถดังตุ้มเลย โอ้นึกว่ายางระเบิดซะแล้ว ถ้ายางระเบิดก็กินข้าวลิงอะครับแถวนี้ โอ้โหเข้ามาในโฟกัสกล้องแล้วครับผม ข้างหน้านั้นก็คือ ยานแม่ UFO <laughs> จริงๆก็คือเรากำลังมาที่ทุ่งกังหันลมนะครับผมตอนนี้ แต่เมื่อกี้มีรถกระบะสวนลงไปนะครับผม แกก็แนะนำว่า ก็จะไปถึงเห็นแค่โคนกังหันลมต้นแรกนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ โอ้ข้างหน้ามีทางลาด คอนกรีตอยู่ครับผม โอ้โหยังอุตส่าห์ทำให้หน่อยหนึ่งนะ ก็ยังดีอ่ะ ไปเรา อ๋อ ไหนล่ะ อะไรมีแค่เนี้ย ฮะ ลาดแค่10 เมตรเนี่ย อุ้ย เอาให้เขานี้ก็ยังดีเอา เอา โอ้ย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  ไปต่อไปต่อ อลังการงานสร้างมากเลยครับตอนนี้อยู่ข้างใต้กังหันเลยฮะ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ใต้กังหันเลยนะครับผม กำลังโบกไปแล้วก็เงาพัดผ่านผมไปวับวับวับเลยครับ ตัดท้องฟ้าเลยครับผม นู่นครับผม แล้วก็บรรดา เพื่อนๆกังหันของเขานะครับผมนู่นยาวไปนู่นเลยครับ นี่นะครับ เสียงใบพัดตัดลมเสียงดังวื้อวื้อวื้ออยู่บนไม่รู้เสียงได้ยินเข้าไปใน ไมค์หรือเปล่าอยู่นะฮะ ได้ยินเสียงผมตอนนี้ผมได้ยินเสียงเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูเงานะเงาที่พื้นนะ ลองดูนะ เห็นไหมฮะ เห็นเงาไหมฮะ ใบเบิ่มเทิ่มเลยฮะ เหมือนยานอวกาศเลย ไม่ใช่ยานอวกาศดิเหมือนยาน UFO นี่ครับผม ขึ้นมาจากทางนี้เนี่ยถ้าตรงลงไปเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับเป็นของบริษัทเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับเราก็จะถ่ายรูปได้แต่บริเวณแถวๆนี้นะครับ เก็บภาพเดี๋ยวผมเก็บภาพเท่าที่เก็บได้ให้ดูนะ อยากให้มาลองมาดูเองนะครับผมนะถ้าใครมีเวลาสามารถมาเที่ยวได้นะครับ มันอลังการจริงๆนะมันยิ่งกว่าความสูงอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าโอ้โหคนเรานี่นะ จะเก่งอะไรขนาดนั้นนะ มันสูงขึ้นไปแล้วก็มีห้องเหมือนกับมีบ้านอีกหลังหนึ่งตั้งอยู่ข้างบนอากาศนั่นนะแล้วมีใบ โอเคนะครับผม พอดีเป็นทางที่ ผ่านกลับไปบ้านนะครับผมก็เลย แวะขึ้นมาดูนะครับผมแต่ก็ เอาฮาครับผมขึ้นผิดทางอีกต่างหาก <laughs> ขึ้นมาด้านที่เขาไม่ให้เข้านะครับผม คนที่ผมเจอสวนลงไปเขาถึงบอกว่า ก็ดูได้ ถึงต้นแรกเข้ามาได้ใกล้สุดก็คือต้นแรกความหมายเขาก็คือต้นนี้แหละคือมาใกล้สุดได้แค่นี้แหละ นะครับผม ได้ดูเท่าที่ดูได้เนาะ นี่ครับผม แล้วก็จะมีเงาอยู่ที่พื้นนี่เห็นไหมฮะ เงาตวัดฟุบปุ๊บอยู่นี่ครับผม โอเคแล้วผมเดินทางกลับแล้ว อันนี้ก็ได้เข้ามาดูถึงโคนเสาเลย โอเคนะครับ เอ๊ะ รู้สึกมีวัวแล้วมีอะไรนี่แจมอยู่กับวัวด้วย เนี่ย <laughs> แอบเนียนอยู่กับเขาด้วยนะ <laughs> นกอะไรนกกระสาเหรอ ครับ แล้วก็จบทริปตะลุยภาคตะวันตกแล้วนะครับผม โอ้โห ฟังดูยังกับหนังตะลุยบูลิมเลยนะครับผม ก็ทริปนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ 4 วัน 3 คืนนะครับ โดยที่เป็นการนอนเต็นท์หมดทั้ง 3 คืนเลยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเวลาสถานที่มันลงตัวนะครับผม ก็คือผมจะไปเย็นช่วงเย็นอยู่ที่อุทยานทุกทีเลย มันก็เลยได้ต้องกางเต็นท์นอนนะครับผม แล้วก็ทริปนี้เนี่ยผมก็สามารถบรรลุเป้าหมายนะครับที่ตั้งไว้ในใจก็คือผมอยากไปให้ถึงด่านแม่สอดจังหวัดตากนะครับผมซึ่งผมก็สามารถทำให้สำเร็จแล้วนะครับผม ก็ยังเหลืออีก 4 1 2 3 4 ก็เหลือทิศตะวันออกกับภาคใต้โอ้แต่ภาคใต้นี่คงยากอยู่นะครับผมเพราะ3จังหวัดชายแดนนี่ไกลมากๆเลยนะโอเคครับผมสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับท่านใดที่เข้ามาชมแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ฝากช่วยติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวด้วยกันใหม่สวัสดีครับ